โอเค สวัสดีผมเอก วันนี้อยู่ในเกม Roblox โอเค วันนี้เราจะมาอยู่ใน map ที่ว่า Soul Eater เป็น map ใหม่ Soul Eater map ใหม่ที่มีคนค่อนข้างสนใจในการเล่นแบบนี้ ซึ่งแบบนี้ขึ้นชื่อความยากในการฟาร์ม ตอนนี้ผมมีเลเวลที่ 170 ผมหวังว่าผมจะสอนได้นะ แล้วผมจะอยู่กับเพื่อนผมเต้ครับ ตอนนี้เต้เวล 9 ผมเวล 170 ผมมี stack อย่างนี้ damage 50 speed 5 50 แล้วก็เลือดเป็นที่ 745 ส่วนเต้จะมี damage เป็นอัพแต่ damage soul อย่างเดียว ซึ่งวันนี้จะมาบอก trick การฟาร์มเวล1จนถึงเวลสุดท้ายคือแบบมันง่ายนะ โอเค เวล1เราจะไปรับ quest ตรงนั้น โอเค ทุกคนรู้อยู่แล้ว ผมรู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว เริ่มมาผมแนะนำให้มาตรงไหนก็ได้ ที่มันเป็นพวกเวล5เนี่ย เริ่มมาให้ไหม คุณจับคู่ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ ง่ายๆเลย คุณใช้ดาวกระจาย ใช้ E สมมติยังไม่ตายนะ แล้วก็กด แล้วเราก็ถอยมาแล้วกด E ใช่ไหม E จะเป็น skill เลือดไหล คือถ้าเราใช้โดนเลือดมันจะไหล ก็อย่างเมื่อกี้นะ ถ้าผมเห็นผมใช้โดนปุ๊บ มันจะเลือดไหล นี่นะ ดูนะ ปุ๊บ เลือดมันจะไหลเรื่อยๆ เนี่ย เรื่อยๆ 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 ซึ่งวิธีง่ายคือ Q ถอยแล้วก็มา E และคราวนี้แล้วก็ F แต่ว่าถ้าไม่โอเค เพราะว่าตอน F อะจะมันไล่กระถาช้านิดหนึ่ง มันจะโดนตัวเรา อ่ะเดี๋ยวฟันก่อน อ่ะปุ๊บ มันจะโดนตีสักทีหนึ่งอ่ะ เห็นไหมโดนตีทีหนึ่งเนี่ยเราอย่างนี้ก็ได้ ถ้าทุกคนสะดวกอย่างนี้ก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวผมใช้ Q E แล้วก็ F เพราะว่าถ้าเราใช้ E ยิ่ง E เร็วเท่าไหร่ คือมันจะบวกกับ combo ตรง F ทำให้เลือดมันแบบหมดไปปุ๊บแล้วก็ฟันไปด้วย ฟาร์มตรงนี้ตรงเวล5เนี่ยครับ ถึงแค่เวล10ปุ๊บ ฟาร์มไป 5 ตัวไปรับ quest ใหม่ 5 ตัวไปรับ quest ใหม่ เราฟาร์มเสร็จปุ๊บ พอถึงเวล10ปุ๊บ ถ้าเรามีเพื่อนนะ เน้น stack นะ คนใช้อาวุธ stack up อย่างเดียวคือ soul ไม่ต้องสนอะไรครับ ว่าเราจะฟาร์มอะไรนู่นนี่นั่น soul อย่างเดียว ผู้ใช้อัพความถึกอย่างเดียว ถ้าคุณอัพอย่างนี้ไม่เร็วไหลนะ เวล10คุณไปฟาร์มต่อได้ โอเค เวล25จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ค่อนข้างต้องเน้นว่าในช่วงนี้ตั้งแต่เกมเปิดมาได้สักพัก เวล25ค่อนข้างจะมีคนเยอะ ซึ่งเรามารับ quest กับคนนี้ แล้วเราก็เดินไป วิธีฟาร์มตัวนี้ง่ายๆเลย เหมือนเดิมครับ Q E F จะมาที่ Q และ E ปุ๊บ มันจะจับ คือถ้า E อ่ะยิ่งโดนไกล มันจะดึงตัวเองเข้ามาปุ๊บ แล้วจะโดนตี คือตัวนี้พยายามหลบ skill ที่เป็น skill เนี่ย skill ดาบเนี่ยที่เป็นดาบเนี่ยมันหลบได้นะ แต่หลบยาก ประเด็นอะหลบยาก ถามว่าถ้าจับจังหวะได้ก็ผมว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่ส่วนตัวก็หลบไม่ได้เช่นเดิม เนี่ยมันจะยิงนัดที่สองเนี่ยละนัดแรกฟาร์มฟันยิงฟันยิง อารมณ์จะประมาณเนี้ย นี่จะฟันปุ๊บแล้วก็ยิง เนี่ยแล้วก็ฟันแล้วก็ยิง มันจะลงประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีฟาร์มไม่ยากตัวนี้ไม่ยากให้หลบเป็นแล้วก็ ฟาร์มมาเรื่อยๆฝึกแรกๆจะตายบ่อยแต่ถ้าหลังๆชินแล้วมันจะโอเค แล้วเราจะไปเวลอย่างไวมากแรกๆนะผมกดเลยผมจะขึ้น Q มาก่อน แล้วผมจะใช้โซ่มันจะ ดึงมา แต่ถ้าใครคิดว่าไม่โอเคยังไม่ต้องกด E ก็ได้นะ กด F ปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ แล้วก็ Q ตอนนี้ส่วนใหญ่ผมจะ Q กับ E อย่างเดียวแล้วผมจะไม่ใช้นั้นอีกรอบแล้วเพราะว่าถ้าเริ่มใหม่เลือดมันจะน้อยใช่ไหมมันจะโดนเลือดอะเลือดคุณแบบจะใกล้หมดเนี่ยผมก็จะแบบถ้าเลือดใกล้หมดผมจะไม่ใช้ F เพราะว่ามันต้องเป็นการแบบเหมือนยืนแลกหมัดไปดอกหนึ่งอะ อารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็ ผมฟาร์มตรงนี้ ผมฟาร์มมาถึงเวล40แต่ว่าผมส่วนตัวนะตอนนั้นคือผมมีอัพผิดไปอัพอย่างอื่นด้วยคืออัพเหลวไหลไง ส่วนตัวนะผมคิดว่า40ได้ไม่ต้องได้ถ้าเราอัพอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะถ้าคนเล่นเป็นคนใช้อ่ะอัพเลือดอย่างเดียวแล้วก็ส่วนอาวุธอ่ะก็ ไออัพเป็น soul อย่างเดียวคือ damage ก็คุณมา50ได้เลย50เทคนิคง่ายๆ ห้ามสู้ไกลคือการที่คุณสู้ไกลเนี่ยคือเนี่ยผมทำให้ดู ปุ๊บนะพอยิงไกลปุ๊บมาละปังปังปัง143ผมไปใกล้ๆนะ ก็ตีเท่ากันครับ แล้วมันแปลกยังไง TikTok คือการที่มันออกมาไกลอย่างเงี้ยคือคุณเห็นไหมมันยิงมันรัวมากเลือดคุณจะลดรัวๆเลยเห็นไหมคุณต้องเข้าไปใกล้ๆมันจะตีแบบจ๊อกแจ๊ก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  ส่วนตัวผมจะใช้เคียวนะตอนฟาร์มผมแนะนำว่าตอนฟาร์ม50ให้ใช้เป็นเคียวยาวไม่ใช้เป็นโซ่หรือว่าเคียวคู่นะ และอีกอย่างตัวเนี้ยเวล50เนี่ยจะได้เป็นวิญญาณขาวส่วนตัวอื่นได้เป็นวิญญาณแดงหมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคือคนถ้าเป็นเคียวคุณกด skill เคียวพุ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยอยู่ระยะนี้เลยครับระยะเนี้ยเท่ากับประมาณเกือบ MC อ่ะเสาเนี้ย เสานี้ก็ได้ไม่มั่นใจเสาเนี้ยปุ๊บ พุ่งไปปุ๊บ มันจะเลยประมาณนิดนึงตรงนี้ ปุ๊บใช่ไหมคุณกดตัว E ตบปั๊บ ปุ๊บกดแล้วคราวนี้ตอนจังหวะที่มันลอยอ่ะ F อ่ะ ใช้แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆปั๊บปั๊บปั๊บแล้วคราวนี้ถ้า E รีอ่ะก็ตบไปเรื่อยๆอย่าพลาด E เพราะว่า E เป็น skill คือช่วงแรกเนี่ยถ้าใช้เคียวมันจะโกงตรงที่ว่า E เนี่ย cooldown มันไวคือ5วิอ่ะ5วิก็คือ stun 5วิ stun อ่ะ ไม่เหมือน F อ่ะคือนี่คือ10คือถ้า skill ของโซ่เนี่ยคือ15วินะ เดี๋ยวมันถึงจะ stun ได้อ่ะ นั่นคือ5วิคุณ stun รัวๆเลยนะ คือว่าคุณ stun ได้คุณก็ไม่โดน damage เป็นไงถ้าคุณไม่โดน damage ก็คุณฟาร์มได้คุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแรกๆอาจจะไม่ได้ฟาร์มปฏิบัติต่อแบบ เลือดเต็มหลอดปุ๊บฟาร์ม5ตัวติดอาจจะไม่ได้ผมก็ไม่ได้แรกๆไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าค่อยๆฟาร์มรอเลือดใจเย็นๆ ผมไปเริ่มฟาร์มเวล100ตอน 71 71 ผมฟาร์มเวล100แต่ฟาร์มได้เลยคือ 80 ของผมนะ วิธีฟาร์มเวล100ก็ไม่ค่อยยากนะ เดี๋ยวเวล100ผมจะมี 2 สูตร โอเคเรามารับตรงนี้ quest ซึ่งเวล100เนี่ย คือ ไม่ ผมใช้แบบเคียวแล้วกันนะเพราะส่วนใหญ่ผมใช้เป็นเคียวคู่คือหรือโซ่อะผมเรียกโซ่แล้วกัน คือ ผมก็จะเนี่ย Q แล้วก็ดึงมา E แล้วก็เราก็จะกด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill ที่อันตรายที่สุดของซอมบี้นะเวล100เนี่ย คือ skill การพุ่งเนี่ยพุ่งเหลาหนามเนี่ย คือผมจะทำอย่างนี้ คือกด A กด S ผมให้ยืนตีนะ เห็นไหม damage จะเข้าเรัวๆเรากด shift lock ปุ๊บ เราก็เดินอย่างนี้ แล้วกดฟันไป เห็นไหม มันตีว่าวมันตีวืดเรา เห็นไหม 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 แต่เราจะโดนหนามนะ ผมพูดตรงๆ เราโดนหนาม คือมันแรกๆก็ไม่ได้ฟาร์มปฏิบัติต่อเหมือนเวล50แหละ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเราจะเริ่มแบบ คือมันอัพมาเยอะแล้วไง มันจะเริ่มแบบดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะฟาร์มง่ายขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ส่วน สูตรที่2จะเป็นฟาร์ม2กอง ได้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ คือถ้า map ไหนบางทีอ่ะไอตัวเนี้ยมันก็อยู่ไปตรงนู้นบ้าง ตัวนี้บางทีก็อยู่นี่บ้างไง คือมันไม่เหมือนเดิม คือวิธีง่ายๆนะ ให้คุณมายืนโขดหินเนี่ย ตรงส่วนเว้าเข้าไปเนี่ย ส่วนเนี้ย คุณกด F จะเป็นการฟาร์ม2กอง ปุ๊บ แล้วคุณโดดเลย เห็นไหม เพราะว่ามันจะไม่โดนหนามปุ๊บ แล้วคราวนี้มันจะอยู่ห่างกันใช่ไหมปุ๊บ ซึ่งไอ้ skill อันเนี้ย นี่คือสำหรับคนที่พอมีเวลหน่อยนะ ไอโซ่เนี่ย ถ้าตีครบ3ครั้ง มันจะสร้าง เอ้ย3หรือ4ครั้งนี่แหละครับ มันจะสร้างเป็นแบบตีวงกว้าง AOE อ่ะ มันจะฟาร์ม2กองได้ ซึ่งกด Q ปุ๊บ มันก็จะ คือมันจะโดน2ตัวด้วยไง อย่างเงี้ย แล้วก็ฟาร์มอย่างงี้ได้ ต้องมีเวลสักนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะ ต้องยอมรับว่าเราจะโดนหนามเป็น2เท่า ถ้าอาวุธกับ ผู้ใช้สมดุลกันอะไรเงี้ย จะฟาร์มง่ายมาก ซึ่งความลับของตัว F คือเราสามารถโดนเนี่ย สามารถใช้อย่างเงี้ยให้มันโดนคนอ่ะ หรือโดนมอนได้สูงสุด4ตัว แต่ละตัวจะโดนแต่อย่างละ4ที นะครับ ซึ่งเหมาะกับการ PVP ซึ่งการโดนลุมก็ถามว่าโดนลุมแล้วมีโอกาสรอดสูงไหมก็รอดสูงสำหรับคนที่ solo farm ผมเน้นเป็นปืนฮะปืนเลย ปืนเพราะว่าที่ผมแนะนำปืนอาจจะมี skill ที่ว่ามันยิงรอบตัว นั่นอะแรงมาก คือคุณแต่คุณต้องเข้าใจนะว่าคุณต้องอัพ damage เยอะๆคือถ้าคุณ damage 700สัก720เนี่ย คุณอะแค่ยิงแปะแปะแปะเนี่ยแล้วกดรอบหมุนอะทีเดียวตาย อันนี้สูตรของปืน และก็ถามว่าอาวุธที่ใช้กับผู้ใช้อ่ะ อาวุธกับผู้ใช้ที่ใช้รวมกันนั้นแรงที่สุด เป็นเคียว skill กดพุ่งนะครับ เป็น skill เคียวกดพุ่งมันจะเป็นตัว Q กดพุ่งเข้าไป สูงสุด เป็น skill ที่แรงที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ที่ผมลองมานะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วย เพราะว่าผมฟาร์มมาผมก็นั่งดูกับเพื่อนว่ามันเคียวมันแรงสุดจริงๆ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวไว้เพียงแค่นี้ว่า trick ทั้งหมดที่ผมใช้ ผมกับเพื่อนลองใช้มาแล้ว และสรุปว่ามันได้ผลดี ถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่พอใจอย่างไรก็สามารถติชมได้ใต้ลิงก์ description ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราจะพุ่ง 1,000 sub ใน 1 ปีให้ได้สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
夜の街迷いしけがれる乱暴。どこから来たなよみすぼらしいね。ね星にほいで温めてあげる。